สวัสดีค่ะเด็กๆ มาค่ะมาค่ะ วันนี้คุณครูผึ้งจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูผึ้งก็มาพร้อมกับกิจกรรมเคลื่อนไหวแบบ กระโดดค่ะเด็กๆ วันนี้จะพาเด็กๆนะคะ กระโดดข้ามสิ่งของค่ะอ่าจะเป็นสิ่งของอะไรนั้นไปกันเลยค่ะ และอุปกรณ์ของเราในวันนี้ที่เราจะกระโดดข้ามนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ขวดน้ำเปล่าของเรานั่นเอง โดยคุณครูผึ้งนะคะ จะเปิดดนตรี แล้วก็ทำท่ากระโดดประกอบนะคะ เด็กๆดูสังเกตแล้วสามารถทำตามคุณครูได้เลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอทำกันได้ไหมคะ สนุกไหมคะกับกิจกรรมเคลื่อนไหว กระโดดข้ามสิ่งของที่คุณครูผึ้งนำมาฝากในวันนี้ ถ้าสนุกนะคะ ลองไปทำดูที่บ้านค่ะ ทำกับพี่หรือน้องหรือกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ แล้วส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูผึ้งดูนะคะใต้ เฟซบุ๊ก ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย